ไม่ยากเลยนะฮะพยายามค่อยๆฝึกอะค่ะแล้วก็ไปวิดีโอบน พี ซี ของฉันเช่นคุณเล็กจะเอารูปนี้ คุณเล็กดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ คุณเล็กเอารูปนี้มาวางเห็นไหมคะรูปมันถูก รูปวิดีโอมาละมาซ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่วิดีโอแล้วไปที่เมนูการเล่นไปที่เมนูการเล่นนะ เมนูการเล่นให้นักศึกษาติ๊กตรงช่องนี้ให้เป็นอัตโนมัตินะคะช่องการเล่นนะคะให้เป็นอัตโนมัติมันจะได้เล่นอัตโนมัติและติ๊กคำว่าวน นี่นักศึกษาฟังให้ดีนะไปที่เมนูการเล่นแล้วเลือกคำว่าวนจนรอบ วนรอบจนกว่าจะสั่งหยุดแล้วเลือกหัวข้อนี้เป็นอัตโนมัติแค่นี้ค่ะลองเทสดูก่อนนะลองดูวิดีโอเล่นไหม นี่เห็นไหมคะวิดีโอก็จะเล่นตามตามที่นักศึกษาอยากใส่ นะคะ โอเคไหมจากนั้นนะฮะจากนั้นต่อนะนักศึกษาก็ไปที่สั่งให้วิดีโอเนี่ยไปอยู่ข้างหลังนะคะคลิกขวาก็ได้นะฮะหรือนักศึกษาจะใช้ คลิกขวา หรือจะไปที่เมนูรูปแบบก็ได้แล้วให้นักศึกษาใส่คำว่าย้ายไปข้างหลังสุด นะคะเห็นไหมคะนักศึกษาเห็นหัวข้อนี้ไหม นี่ฮะ เนี่ยค่ะย้ายไปข้างหลังสุดแค่นี้ค่ะลองไปเล่นดูนะ ลองเล่นดูวิดีโอนักศึกษาก็จะ ก็จะเล่นเห็นไหมฮะนี่ไงกลายเป็นเห็นไหมฮะตัวหนังสือมีวิดีโอ ตัวหนังสือมีวิดีโอเรียบร้อยประมาณนี้ค่ะ นะจบละก็คือสามารถมีพื้นมีอะไร ประมาณนี้เลยนะฮะ ไม่ยากเลยนะฮะเห็นไหมคะ ทีนี้ครูเล็กครูเล็กยังไม่ได้ลองเนาะว่าถ้าเราจะไม่เอาพื้นวิดีโอเนี่ย ไปด้วยอ่ะครูกลัวว่ามันจะไม่ลบนะคะก็คือเราต้องถ้าเราลากล้อม เอ่อลากล้อมสองรายการเลย เอ่อแล้วไปใช้ลบส่วนเนี่ย นะคะ เห็นไหมวิดีโอก็สามารถมีพื้นตรงนี้เลยค่ะแต่ส่วนใหญ่ครูก็จะทำแค่นี้ นะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่นักศึกษาขยับนะขยับวิดีโอนะคะว่าจะให้มันเริ่มต้นตรงไหนนะคะ นักศึกษาจะขยับมุมไหนเราสามารถทำได้นะคะ ทำไหมคะเนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติครูเล็กลากล้อมทั้งคู่นะ แล้วครูก็เลือกไปที่เมนูมันไม่ได้ฮะมันมันไม่มีเมนูคำว่าลบส่วน มันก็ต้องเอาพื้นไปด้วยนะคะเนี่ยลบส่วนมันไม่มีละเห็นไหมฮะ มันไม่สามารถลบส่วนได้ก็คือวิดีโอก็ต้องเป็นสไตล์เนี้ย นะคะแค่นี้นะคะก็คือนักศึกษาก็สามารถเอาไปเล่นด้วยได้ได้เลยนะแต่พื้นตรงนี้พื้นตรงนี้นักศึกษาจะเปลี่ยนสีต้องเปลี่ยนตั้งแต่แรกเปลี่ยนตอนที่เราเทพื้นลงไป นะคะอันนี้ก็เอาไปเป็นเทคนิคอันนึงนะฮะเห็นไหมคะเทคนิคอันนึงนะคะ ทีนี้สังเกตไหมครูเล็กมี ครูเล็กมีตรงเนี้ยที่มีเหมือนคลื่นนะฮะครูเล็กก็ใช้วิธีเทคนิคก็คือ เหมือนที่พี่ไก่แนะนำทุกคนนะคะ